กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ALEXZAR Ranger นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาหมุนสุ่มกาชาเกียร์กันนะครับ โดยที่วันนี้ไฮไลท์ของเราเนี่ย เราต้องการจะสุ่มหาเกียร์ 7 ดาวอันใหม่นะครับ ก็คือเกียร์ง้าวนะครับผม ซึ่งเป็นเกียร์ธาตุไม้นะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นเกียร์ที่แจ่มมาก ถ้าได้คงจะดีนะครับ เราไปลุ้นสุ่มกันดูนะครับ ตอนนี้มันมีเพิ่มโอกาสอยู่นะครับ ตอนนี้ เรามาดูคุณสมบัติของมันนะครับ ไฮไลท์ของเกียร์ซีรีส์นี้ครับ ก็คือโจมตีโดนแน่นอน 24% นะครับ อันนี้ถือว่าของมันต้องมีนะครับ เดี๋ยวจะไปลองสุ่มกันนะครับว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า นี่ครับ เปอร์เซ็นต์ drop ตอนนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1% นะครับ ถือว่าน้อย ถ้าเกียร์อื่นๆนี่อยู่ที่ 0.09 โอ้โห อย่าหวังว่าจะได้เลยดีกว่าน้อยมาก เรามาลุ้น 1% นี้กันนะครับ เดี๋ยวจะลองยกเลิก 10 ครั้ง 1 10 ครั้งนะ 2 3 4 5 8 9 10 คราวนี้ไปเลยแล้วกัน ไป มาไหม มาไหม มา ขอหน่อยเถอะ โอ้ย กากปะ โอ้โห ปะ โอ้โห โอ้โห พระเจ้าจอร์จขออีกทีรอบแรกตอนนี้ เอามีหนึ่ง โอเค ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่เป็นไร เหมือนเดิม 10 ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไป ไป ต้องสวดมนต์ไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ มา ขอเถอะ โอ้ย ขอ มา โอ้โห ไม่มี 6 ดาวดีๆสักหน่อยก็ได้นะ มาต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไป อันนี้แหละ ลอง ของมันต้องมี มาเลย มาเลย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เอ้า โอ้ขยะพระเจ้า หอยจริงๆเกลือแท้ๆมาจากทะเลเลย สุดๆ เฮ้ย มา ไม่รู้กี่ครั้งนะ ไม่รู้ กดซีซัวไปแล้ว ไม่นับเลยรอบนี้ ไป มา มาลุ้นกันดีกว่า มา พระเจ้า ขยะ ขยะ โอ้รู้สึกกลิ่นอายทำแม่งทำแม่ง โอ้โหเว้ย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ยังยืนยันเหมือนเดิมไป ลุ้นกันขนาดนี้ มาได้แล้ว โอ้โห เจ็บแบบจุกๆ โอ้โห ปะ โอ้โห เฮ้ย นี่จะไม่ให้กันจริงๆเหรอเนี่ยวงการเกม วงการเกม มาต่อ เท่าไหร่ไม่รู้ กดไปก่อน กะกะเอามั่วๆแล้วเท่าไหร่ไม่รู้อะ กดซีซัวไป กี่ครั้งแล้วเนี่ยไม่รู้ ไปแล้วกัน เอา โอ้ยลุ้น มาเถอะนะ please โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะดู ขอเถอะ แล้วปี ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ โห นี่จะไปยันการันตีเลยเนี่ย ง้าวมาเถอะนะง้าวอันนี้ please please ขอมา ไปเลยมาไปเลย ขอเธอไม่ต้องนับแล้วไปเลย ขออันเดียวก็พอมา ขออันเดียว มา โอ้ยพระเจ้ากาก ขอ โอ้ ได้คาถาลีโอนาร์ด พอได้ แต่ไม่ได้ต้องการชิ้นนี้นะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไร มา เอาครบแล้วเหรอ โอเค เหลืออีก3ครั้ง มา ไปต่อกัน มา ขอเถอะ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ 4ป่ะ 5 6 มา โอ้ ขอสักชิ้นเถอะนะ มา โอ้โห มา มา โอ้ไม่มาจริงๆเว้ย เฮ้ย ขอเถอะ หมวก โอ้ พระเจ้า วงการเกมนี่มันช่างโหดร้ายจริงๆเลย มา กี่นะครับเนี่ย 4 ได้ไหม 5 6 7 8 9 ไป 9 นี่แหละ มาไหม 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 โอ้โห พระเจ้า พระเจ้า มาเถอะ มา โหดร้ายจริงๆ โหดร้ายจริงๆ สุดท้าย สุดท้าย มา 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 อุ้ย นี่จะไม่มาจริงเหรอเนี่ย โอ้โห จบเกมเลย จบเกมเลย โอ้ อย่างเศร้า เฮ้ย นี่ไปต้องลุ้นในการตีเหรอเนี่ย มา เอ้า ทำไม quest ไม่ขึ้น อ๋อ ไข่หนึ่งครั้ง ว้า โอเค งั้นเดี๋ยวมาต่อกันใหม่สักครู่นะครับ มาต่อกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เอาให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย มา สักครั้ง เอาเพิ่มโอกาสสักทีนึงก่อนมา 1% มา ปะ ของงามๆแจ่มๆเงาๆมา อุ้ย ชุดสูทก็พอได้ เอ้า ปากกา เงาเงา เงา ไม่มาเหรอเนี่ย เงา หมดแล้ว โอ้ย สรุปว่าเกลือล้วนๆ ไอสิ่งที่ต้องการเนี่ยก็ไม่มา จะมาแต่ลีโอนาร์ด โอเค จบข่าว เดี๋ยวไปดูนี่ต่อนะครับ การันตี เขาว่ากดรอบที่3นะ กระโดดรอบที่3เนี่ย 1 2 โดดแล้ว 3 กด โอเค มา พูดไม่ออก เค็มจริงๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับเกลือกันนะครับ ขอบคุณครับ